อันนี้ คือสมองของอัลปาก้านะคะ อันนี้คือ cerebrum ส่วนสมองทั้งหมด cerebrum ก็จะมี ส่วนนี้คือ CC หรือ Corpus callosum ซึ่งก็จะมีใน cerebrum ก็จะมี ทาลามัส แล้วก็ไฮโปทาลามัส ส่วนนี้ แล้วก็จะมีส่วนนี้คือก้านสมอง brainstem brainstem ก็จะมี 3 อันก็คือ midbrain pons แล้วก็ medulla oblongata ส่วนนี้คือ cerebellum แล้วก็อธิบาย CSM ใต้ cerebellum นะคะ ตรงนี้นะคะ คือ choroid plexus ก็เป็นส่วนที่สร้าง CSF ก็คืออาหารที่ไปเลี้ยงสมอง CSF ก็ย่อมาจาก Cerebrospinal Fluid ค่ะ มีอีกไหม อ๋อ อันนี้คือ Cranial nerve Cranial nerve คู่ที่หนึ่งนะคะ คือ ตรงนี้ คู่ที่หนึ่งก็คือ fac อะไรนะ
Olfact
Olfactory nerve คือคู่ที่หนึ่ง ส่วนคู่ที่สองคือ optic nerve เกี่ยวกับการมองเห็นนะคะ อันนี้คือคู่ที่สามเกี่ยวกับการมองเห็นเหมือนกัน คู่ที่สี่ก็จะอ้อมมาจากตรงนี้แต่ว่าจะมองไม่เราจะไม่เห็น แล้วก็ คู่ที่ห้า คู่ที่ห้าเจ็ดแปดจะอยู่ข้างๆ pons ค่ะ ตรงนี้หรือเปล่า ประมาณนี้ อันนี้คือคู่ที่หกค่ะ เกี่ยวกับการมองเห็นเหมือนกัน ส่วนที่เห็นอีกก็คือตรงนี้คือคู่ที่11ค่ะ ประมาณแค่นี้